สวัสดีทุกคนเลยนะครับผมวันนี้ก็กลับกันมาอีกครั้งหนึ่งนะครับผมสำหรับเกม Roblox map Kaiju Multiverse นั่นเองนะครับทุกคนนะซึ่งก็ในวันนี้นะครับผมทางผู้พัฒนาเนี่ยเขาได้ทำการนะครับผมอัปเดตใหม่เข้ามานะครับผมเป็นการอัปเดตเพิ่ม skin มาหนึ่งอัน แล้วก็จะเป็นการเพิ่มเกาะตรงนี้ หรือว่าแผนที่ตรงนี้เข้ามาเพิ่มเติมนิดนึงนะครับผมเป็นส่วนต่อขยายนั่นเองนะครับทุกคนก็ในวันนี้เดี๋ยวผมจะพาทุกคนไปดูนะครับว่ามันจะมีอะไรกันบ้างนั่นเองนะก็อย่างแรกนะครับเราไปดูกันที่ skin กันก่อนนะครับผมนี่นี่เลยนะครับผมอันนี้เลยนะครับผมเป็นสิ่งที่ตัวเกมนะครับผมได้ทำการอัปเดตมานะครับทุกคนนั่นก็คือ skin ของเจ้า Godzilla จี เอ็ม เค นั่นเองนะครับผมเป็นของ Attack on Titan นะครับผม Founding Titan นะครับหรือว่า Titan บรรพบุรุษนั่นเองนะครับผมทางผู้พัฒนาเนี่ยเขาได้เอาเข้ามานะครับผมเพื่อเป็นการอำลานะครับที่แอนิเมชันเรื่องนี้ได้จบไปแล้วใช่ไหมนะครับทุกคนก็ต้องบอกทุกคนก่อนนะครับว่าผมเนี่ยไม่เคยดูเรื่อง Attack on Titan นะครับผมถ้าข้อมูลผมผิดพลาดประการใดก็ต้องขออภัยด้วยนะครับแล้วก็ถ้าผมไม่รู้ข้อมูลก็ต้องขออภัยเช่นเดียวกันนะครับเพราะว่าผมไม่เคยดู Attack on Titan นะครับทุกคนนะอ่ะเดี๋ยวผมพาไปดูกันนะครับว่าเจ้า skin ตัวนี้นะครับมันมีอะไรกันบ้างนะจริงๆก็จะมีเป็นซอมบี้ตรงนี้ด้วยนะครับแต่ว่ามันพ้นฮาโลวีนมาแล้วนะก็ค่อยไปดูทีหลังแล้วกันนะครับโอเคไป back ไปนะครับโอเคแล้วก็เราก็จะมาเลือกไคจูเหมือนเดิมนะครับผมเป็น skin ของเจ้า Godzilla จี เอ็ม เค นั่นเองอ่าโอเคใครอยากได้นะครับก็สามารถที่จะกดซื้อ game pass ได้เลยนะครับทุกคนนะโอ้โหนี่ครับทุกคนมาแล้ว อะไรเนี่ยนะครับโอ้โหจะเป็นทางด้านของ Godzilla จี เอ็ม เค นะครับผม skin ของ จี เอ็ม เค เลยนะครับแล้วก็จะมีลักษณะหน้าตาประมาณนี้โอ้โหนะครับเดี๋ยวเราไปดู detail กันแบบใกล้ๆกันดีกว่านะครับนี่อีกครั้งหนึ่งนะครับและนี่นะครับทุกคนก็คือเจ้า Godzilla จี เอ็ม เค นะครับผมใน skin ของ Founding Titan นั่นเองนะครับทุกคนนะซึ่งก็เดี๋ยวผมจะขึ้นรูปต้นฉบับให้ดูด้วยละกันนะครับก็อารมณ์คล้ายๆกับต้นฉบับอยู่เหมือนกันนะนี่ก็จะมีเป็นลักษณะประมาณนี้นะโอ้โหง่ายๆเลยนะครับผม skin เนี้ยจะเป็น skin ที่ตัวละครเนี่ยจะเหลือแค่กระดูกอย่างเดียวเลยนะครับแล้วก็จะมีเป็นอ่าเขาเรียกว่าอะไรอ่ะเป็นเส้นผมยาวๆแบบนี้นะครับผมอันนี้ผมไม่ชัวร์นะครับว่าพระเออเป็นของพระเอกหรือเป็นตัวอะไรนะอันนี้ผมต้องขออภัยทุกคนด้วยนะครับแต่ว่าในเกมตอนนี้นะครับผมเป็นหน้าของ จี เอ็ม เค นะครับทุกคนนะแล้วก็จะมีเส้นผมยาวๆแบบนี้ลงมานะครับแล้วก็อันนี้คืออะไรอ่ะอันนี้น่าจะเป็นหูไหมผมผมไม่ชัวร์นะครับผมถ้าผิดก็ต้องขออภัยด้วยนะครับตรงนี้นะแล้วก็ในส่วนของร่างกายนะครับก็จะมีลักษณะประมาณนี้เลยนะครับเป็นโครงกระดูกหมดเลยนะแล้วก็จะมีมือแล้วก็เท้าที่ใหญ่แบบนี้เช่นเคยนะครับแล้วก็ข้างหลังเนี่ยจะเห็นเป็นโครงหมดเลยนะเห็นไหมเนี่ยจะเป็นโครงเหมือนกับตัวละครที่เป็น Founding Titan จริงๆเลยนะครับที่เป็นโครงกระดูกล้อมรอบแบบนี้นะครับแต่ทีนี้ผมชอบนะครับทุกคนคือนี่โครงกระดูกข้างหลังอ่ะโอ้โหโคตรยาวอ่ะแล้วโคตรเท่เลยนะครับทุกคนนี่ประมาณนี้นะครับแล้วก็หางนะครับจะมีลักษณะประมาณนี้นะครับไหลยาวมาแบบนี้เลยนะโอ้โหเท่อะนะครับผมว่าเท่ดีนะครับนี่ใครที่เป็นแฟนๆของ Attack on Titan นะครับผมน่าจะรู้จักกันดีแล้วก็น่าจะชื่นชอบกันด้วยนะครับทุกคนนี่เป็นอะไรที่ค่อนข้างที่จะเท่มากๆเลยนะครับนี่โอ้โหดูดินี่ถ้าดูแบบนี้นะครับเออดูดีจัดเลยนะครับแล้วก็หน้าตานี้ก็แอบน่ากลัวอยู่พอสมควรเลยนะครับดูดิโอ้โห นะโอ้โหดูดูดูนะครับนี่รู้สึกว่าเจ้า Founding Titan ตัวนี้น่าจะตัวใหญ่มากเลยนะครับผมนะถ้าที่เคยเห็นมาใช่ไหมในส่วนของแอนิเมชันต่างๆนะครับผมก็พูดตรงๆคือมันก็คือ จี เอ็ม เค นั่นแหละนะครับอาจจะไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลงไปเยอะนะครับผมเพราะว่ามันก็พื้นฐานเป็น จี เอ็ม เค ไงแต่ว่าสิ่งที่เปลี่ยนไปก็คือแค่ skin ของมันนะครับผมเนี่ยตอนวิ่งก็ประมาณนี้นะโอ้โหดูแบบก็เท่ดีนะนะครับดีแล้วก็ท่าต่างๆนะครับ นี่หุย มีการแบบอะไรเนี่ย thank you Attck on Titan นะครับอุ้ยแล้วมีเสียงเข้ามาด้วยนะครับผมอ๋อทางผู้พัฒนานะครับผมเขาได้ทำการนะครับผมเขาเรียกอะไรอ่ะเป็นการอำลานั่นเองนะครับผมเรื่อง Attck on Titan ที่ได้จบไปเป็นที่เรียบร้อยอย่างที่ผมบอกไปนะครับผมแล้วก็ map ตรงนี้เนี่ยน่าจะเกี่ยวกับในเรื่องแน่เลยนะครับผมที่มีฉากผมก็รู้สึกคุ้นๆเหมือนมีฉากอย่างนี้ใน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 เรื่องหรือเปล่าผมไม่แน่ใจนะครับผมที่เป็นภูเขาแล้วก็เป็นไททันไล่ตามนี้ผมไม่ชัวร์นะผมไม่ชัวร์อาจจะมีส่วนเกี่ยวข้องกันก็ได้นะครับทุกคนใครที่รู้ก็สามารถคอมเมนต์มาบอกกันได้นะครับนี่เป็นประมาณนี้เลยนะครับนี่นี่คือในใน map นะครับที่เขาเพิ่มเข้ามานะครับแล้วก็ตัวละครจะมีประมาณนี้อ่าเดี๋ยวลองดูถ้า Atomic Beast ดูซิว่าเป็นไงนะครับเหมือนเดิมหรือเปล่า อ๋อ อ่าคล้ายๆของเดิมนะครับผมคล้ายๆ จี เอ็ม เค เดิมเลยนะครับไม่ได้มีอะไรเปลี่ยนแปลงไปเยอะอ่าประมาณนี้แต่ว่าเออโมเดลก็สวยดีนะเท่ดีนะครับแล้วก็เป็น map แผนที่ใหม่เพิ่มเติมแบบนี้นะครับเป็นส่วนต่อขยายแล้วก็มีกิมมิคเล็กๆน้อยๆนะครับตรงนี้นะครับเมื่อเข้ามาในเส้นตรงนี้ด้วยนะอ่าก็เดี๋ยวลองดูคำรามซิ ในส่วนของท่าคำรามนะครับ อ่า ถ้าคำรามต่างๆก็ยังเหมือนเดิมนะครับผมไม่ได้มีอะไรเปลี่ยนแปลงไปนะครับก็แสดงว่าตัวละครตัวนี้เนี่ยก็แค่เปลี่ยน skin ไปนั่นเองนะครับทุกคนนะในรูปแบบที่เป็นของ Founding Titan นั่นเองนี่ก็ทุกคนคิดเห็นยังไงกันบ้างก็สามารถคอมเมนต์มาบอกผมได้นะครับทุกคนนะแล้วก็ใครที่อยากได้อันนี้ก็ลองไปเล่นกันดูแล้วก็ลองไปซื้อ skin กันดูก็ได้นะครับทุกคนนะในเกม Roblox แมป Kaiju Multiverse นั่นเองนะครับทุกคนนี่โอ้โหดูดีนะเท่ไปอีกแบบหนึ่งนะครับทุกคนนะดูน่ากลัวด้วยแล้วกันนะครับผมนะโอเคยังไงเดี๋ยวเจอกันใหม่ในโอกาสหน้านะครับทุกคนวันนี้ก็ฝากไว้เท่านี้แล้วกันนะครับผมอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับผมแล้วก็เดี๋ยวเจอกันใหม่ในโอกาสหน้านะครับทุกคนสวัสดีครับ